ค่ะเข้ามาสู่เบรกสองของรายการแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ตามท่านสสชูวิทย์นะคะ เพื่อที่จะมาชมเรียกว่าเป็นตลาดชุมชน ที่เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจชุมชนมาจากของในชุมชนเลยตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไรนะคะ
ครับ ตลาดหนองผือนาเจริญ
อ๋อ
หนอง
นะ
หนองผือ
เจริญค่ะ
หนองเจริญ
หนองเจริญ
ค่ะมันเป็นสองหมู่บ้านแยกหมู่บ้านกันนะคะ
ค่ะ อ้าว
ตอนตอนก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านหนองเจริญก็คือเป็นหนองผือก่อนแล้วหมู่บ้านมันใหญ่ก็ขยายเป็นหนองเจริญค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นทั้งหนองผือแล้วก็หนองเจริญเหมือนพี่เป็นน้องกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นชุมชนที่แบบว่าคนอยู่เยอะเงี้ย แล้วก็ขยายออกไป ทีนี้เขาก็รายได้น้อยค่ะ ส่วนมากเขาจะเป็นแบบว่าหาซื้อข้าวมากกว่า
อืม อืม
ชาวนาก็ไม่ค่อยจะมีไงค่ะก็มีแต่
ครับ
ค่ะ
เป็นบางส่วน พอดีคนที่เขาไม่ค่อยมีข้าวกินอะไรเงี้ยหายากไม่มีเงี้ยเขาก็มาทำร้านค้าเล็กนะคะ ก่อนอื่นที่เขาจะมาทำก็จะมีทุน
อ๋อ
เพราะว่าทุนเราไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือตอนช่วงที่เป็นท่านนายกทักษิณนะคะได้
อ๋อค่ะ
เป็นนายกในปีประมาณสี่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สิบห้านี่แหละค่ะ
สี่สิบ สี่
อืมค่ะ
ก็เลยมาตั้งร้านค้าตอนแรกยังไม่กว้างนะคะ มีประมาณ สองสามล็อกค่ะ
อืม
ก็ขายกันไปเรื่อยๆ ก็จะมีของป่าตามฤดูกาลนะคะ ที่มาจำหน่ายกันอย่างเช่น พวกมันพวกเป็นเห็ด พวกเป็นเม็ดกระบอกเนี่ยค่ะ
อืมก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าชุมชนทั้งสองแห่งนะคะทั้งหนองผือแล้วก็นาเจริญใช่ไหมคะหนองเจริญก็รวมกลุ่มกันโดยได้เม็ดเงินจากรัฐบาลสมัยท่านนายกทักษิณ
จ้ะ ค่ะ หนองเจริญ ค่ะ ค่ะ กองทุนหลักค่ะกองทุนเงินล้าน
กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านอ๋อกองทุนเงินล้าน
กองทุนหมู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็มาซอยเป็นห้องห้อง
ค่ะ ก็คือเราจะเอาทุนนั้นไปซื้อไปหมุนอย่างเช่น
นะคะ
ของที่ระลึกหรือเป็นของชำร่วยเป็นพวกของป่าคืออย่างเช่นเราสนับสนุนคนในชุมชนเรามีรายได้อะค่ะ ก็มาซื้อของในชุมชนเรามาจำหน่าย
อืม ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราขับรถมาจากกรุงเทพจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปเที่ยวเรียกว่าแม่น้ำสองสีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็จะผ่านเส้นนี้ไปเลย
ครับ
แต่พอหลังจากได้รับเม็ดเงินมาแล้วได้รับกองทุนมาแล้วเนี่ยเราก็มาทำร้านก็ทำให้เวลาใครขับไปผ่านไปผ่านมาก็จะแวะซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งของทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นของป่าหมด
ของป่าของ
ของป่า
ใช่ไหมคะ
ธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่นช่วงฤดูไหนที่มันออกตามธรรมชาติเราก็จะเก็บอันนั้นมา
ค่ะ
แต่ว่าชุมชนเรามีการอนุรักษ์ไว้เป็นส่วนหนึ่งอยู่ ก็ไม่ได้ทำเก็บหมดนะคะ
อ๋อ
คือจะเป็นส่วนอนุรักษ์ ก็เราจะช่วงหน้าที่เป็นหน้าฝนนะคะ จะมีเห็ดออกตามฤดูกาลแล้วก็จะไปเก็บมานะคะ
อ๋ออย่างอย่างข้างหลังนี้ใช่ไหมคะเห็ดหน้าตาสีสวยใช่ไหมคะท่านชูวิทย์เคยทานไหมคะ
มันแล้วก็จะปลูกนะคะเป็น ค่ะ อย่างเช่นเห็ดกอเนี่ยค่ะ
เห็ดกอนะคะรสชาติเป็นยังไงคะเห็ดแบบนี้
ค่ะ เนี่ย จะหวานค่ะ
หวานนะคะ
เวลาเราจะแกงมันจะหอมออกสีแดงๆค่ะ
สีแบบ ค่ะ อันนี้ทานแล้วไม่เมา
ไม่เมาค่ะเพราะว่าเห็ดช่วงนี้ชาวบ้านคนที่เขาเก็บมาเขาก็ชำนาญการในเรื่องเก็บเห็ดอยู่แล้วค่ะเขาก็ต้องดูด้วย
ไม่เมานะคะ อ๋อค่ะ
เขาเขาเขาบอกวิธี
พอบอก ค่ะ
วิธีกินแกงเห็ดเนี่ย
เราต้องทำให้จืด
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าจะ
คือเราต้มให้สุก ค่ะ
อืม
ถ้าจะไม่ให้เมา
ค่ะ
ภรรภรรยาก็ทำทำการล้างเห็ด
ต้อง ค่ะ
แล้วก็แกงเห็ดให้สุก
ค่ะ ให้สุก
ค่ะ
พอสุกเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของก่อนให้สามีกินก่อน
ค่ะ
พอกลับมาถ้าสามีไม่ตายก็ว่าเห็ดนี้ยังกินได้
<laughs> วิธีทดลอง
ก็ต้อง
ถ้าสามียังอยู่แปลว่าเห็ดนั้นกินได้ไม่เบื่อ
แบบว่าทดลอง
<laughs> อ๋อ
ถ้าสามีตายก็แปลว่าเห็ดเบื่อ
<laughs> เห็ดนี่เมา
ค่ะ แต่ทางที่ดีก็ต้องทำให้จืดค่ะถ้าทำให้จืดแบบว่าต้มอย่างน้อยสิบห้านาทีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเขาทำ
อ๋อ คือล้างเห็ดให้สะอาดแล้วก็ไปต้มน้ำสิบห้านาที
ค่ะล้างเห็ดให้สะอาดค่ะต้ม ต้มสิบห้านาทีก่อนแล้วค่อยปรุงปรุงเครื่องก็ประมาณอีกห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วค่อยเอา
อย่างนี้ถ้าสมมุติเราจะทำแบบพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ยกลง
เราก็ใส่เห็ดแบบนี้ได้คือปกติก็จะใส่เห็ดโคนเห็ดฟาง
ได้ ได้ค่ะ
อันนี้เราใส่เห็ดเห็ดเห็ด
ใช่ค่ะ ใส่ได้เห็ดธรรมชาติเห็ดตามเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดละโงกช่วงเห็ดละโงกก็ออกค่ะ
เห็ดกอ ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้ถุงหนึ่งเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ถุงเล็กประมาณสามสิบ
ถุงหนึ่ง ถุงเล็กสามสิบ
อย่างเช่นถุงใหญ่นี่ก็ประมาณห้าสิบบาทนะคะ
ถุงใหญ่ห้าสิบนะคะ
ก็แล้วแต่ต่อรองราคากันได้
ดอกหนึ่งนี่ก็กินได้ทั้งบ้านเลย
ได้
<laughs> นะคะ เพราะใหญ่มาก
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเดินดูว่าอาหารพื้นพื้น
นะคะ
เห็ดผึ้งก็มีนะคะ
อืม
อาหารพื้นบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
กลิ่นหอมด้วยนะคะ
นะครับ ครับ
กลิ่น
เดี๋ยวเราไปเดินดู
หอมค่ะหอม
หอมมาก
กันว่าสินค้าแปลกๆเนี่ยพอนักท่องเที่ยวมาก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นตลาด
ใช่ค่ะ
พอมาวันหลังเขาก็จะนึกได้ว่าช่วงเห็ดออกเขาก็จะชวนกันมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อ
ค่ะ
ก็คือเขาเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
กับข้าวด้วย นะครับ
อืมก็เป็นของสดๆด้วยนะคะ
นะคะเที่ยวทั้ง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ว่าตั้งแต่นี่โตมาเลขห้าจะนำนะ <laughs> ไม่เคยกินของอร่อยอย่างนี้เลยนะคะ
<laughs>
อันนี้เรียกอะไรนะคะ
กระบอกกระบอก
เม็ดกระบอกค่ะ
กระบอก อร่อยมาก
เออ
ไม่รู้คุณผู้ชมทางบ้านเคยทานหรือเปล่านะคะ
เพราะว่า
แอนแอนมอนเมืองไทย
อันนี้เก็บไว้เป็นปีเพราะว่าเขาตากจนแห้งจนกรอบแล้วจะเก็บไว้เป็นปีได้ค่ะ
อัลมอนด์เมืองไทย โอ้อย่างอย่างนี้ถุงเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ถุงประมาณร้อยค่ะแล้วได้ก็
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ประมาณแปดสิบบาทประมาณแปดสิบบาทค่ะ
กินได้ทั้งตระกูลนะคะ อร่อยมาก หวานมันนะคะ
ค่ะ อันนี้ลูกหยีลูกหยีป่า
อันนี้ อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้
ลูกหยีค่ะ
ลูกหยี
บ้านนอกเขาเรียกลูกเค็ง
ลูก
ลูกลูกเค็ง
<laughs> ค่ะ
ลูกเค็ง
แต่ภาษาใต้เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาลูกเค็งเนี่ยไปเคลือบน้ำตาล
ลูกหยี ค่ะ
แล้วก็จะเรียกลูกหยี
อ๋อ ที่เราทานทางใต้นี่ก็คือหน้าหน้าตาของถ้าสดๆเป็นแบบนี้
ใช่ใช่นี่เนี่ย นี่เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็แกะเปลือกออก
ค่ะ
อ๋อ เอาเปลือกออกก็จะหน้าตาอย่างนี้
ครับแต่แต่ถ้ายัง
ค่ะ ถ้าเป็นสดก็จะเป็นสีเขียวเขาตำได้
แต่ถ้ายังไม่สุก
อ๋อค่ะ
ยังยังไม่สุกก็ก็ไปต้มครับต้มก็จะกินเป็นคล้ายๆถั่ว
ค่ะ มันจะเป็นเม็ดข้างในกินข้างในคล้ายๆ
อืม
เม็ดเขาจะอ่อน
ถั่ว ค่ะ
ตอนนี้เม็ดเขา
อืม
อร่อยเป็นอีกแบบ
แก่พอเม็ดแก่ก็กินเปลือกนอก
แต่ก็กินไอ้เนื้อเนื้อมันข้าง
อ๋อ
เนื้อนวลมัน
นะครับ
ทานอันนี้ ขออนุญาตชิมอืม
อันตรงนี้แนะนำตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังบางคนไม่ไม่รู้
อืมต้อง
นี่
อันนี้เม็ดม้วยคล้ายๆแปะก๊วยที่คนจีนเขาต้มใส่น้ำตาลนะคะมันจะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันก็คือจะ
อืม
บักบักมวย
มี ค่ะบ้านนอกเขาเรียกมะมวย
บักมวย
เออข้างในจะเป็นเม็ดเหลืองๆคล้ายๆ
<laughs> ค่ะ
อ่า
แปะก๊วยนั่นแหละ
แปะ
แปะ
ค่ะ
กล้วยของคนคนคน
ก๊วย
จีนค่ะ
จีน
แต่นี่
ต้ม
นะครับ
ของอีสานเราเลย
ใส่น้ำตาล ของอีสานเลยค่ะ
อีสานล้วนๆ
ชื่ออะไรหน่วยนะคะ
เม็ดมะไว้ค่ะ
เม็ดม้วย
เป็นเป็นเถาวัลย์ขึ้นจะเป็นเถาวัลย์ที่เป็นยาสมุนไพรยาสมุนไพรนี่
ทำมาหลายๆถุง
อ๋อ
เป็นแต่ยาแก้ปวดแก้กล้าปวดกล้ามเนื้อแก้กระเพาะได้ค่ะ
ค่ะ
นี่
อันนี้กินได้ไหมคะ
อันนี้กินไม่ได้เป็นปีค่ะเป็นของที่ระลึก
อันนี้กินไปหมดแล้ว อันนี้กินไปหมดแล้ว
<laughs> กินไปหมดแล้ว
ค่ะทำชำร่วยค่ะ
ที่กินได้มี
ค่ะ
ที่กินได้มีเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแมงแมงทับ
ค่ะ นี่ข้างเยอะแล้วค่ะ
แมงทับนะครับเขาจะเขาจะมีฤดูนี้
อืม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนี่
สามเดือนเขาก็ตาย
เขาเขาก็จะเอาไปเอาไปทำแต่งเสื้อผ้าแต่งอะไรเนี่ย
อ
เป็นเข็มกลัดเป็นื
ปีกแมงทับนี่เป็น
ม
ที่ระลึกเป็น
เป็นแมลงที่มี
แล้วแต่จะตกแต่งตะกร้าอะไรก็ได้
ค่ะ
มีปีกที่สวยงามนะครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูครับ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สามร้อยค่ะขีดหนึ่ง
สามร้อยถุงหนึ่งโหนี่ไม่รู้จะกี่
ประมาณขีดค่ะขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งนะคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะมาเดินมาดูตรงนี้ค่ะจะจะเห็นเยอะค่ะแมลงทับ
ค่ะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
เชิญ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 
อ่ะ
ซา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 เจ้าจะเฝ้าเฝ้าสวนกัน นี่นี่นี่มาดูด็อกเตอร์เนี่ย
อืมอันนี้อะไรอ๋อนี่คือยังมีชีวิตอยู่
นี่เป็นเป็นกินได้เลยเอา
ค่ะ ในหน้านี้มันจะไข่
ฮะ
นี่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 
อู้สวย
ดูดูดูนะครับ
สีสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมันจะบิน
มันไม่เป็นไรครับ
อันนี้เราเลี้ยงไว้หรือเราจับตามธรรมชาติ
ตาม
ก็คือเขาก็จับตามธรรมชาตินั่นแหละช่วงหน้านี้มันจะออก
คะ ค่ะ อ๋อหูสีเป็นแบบ
ค่ะสีทองสวยงาม
สวยงามมากนะคะ
วิธีที่
แบบสตาร์แห้งก็มีนะคะ
ที่จะกินให้อร่อยนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ก็อยู่แถวนี้เขาจะกินกับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง
คั่ว
อ๋อ
ก็จะเด็ดปีกออกแล้วจะหักคอแล้วก็กินกับหน่อไม้ดองเลย นะครับอร่อยมากแมงทับ
ค่ะ
ถ้าจะกินอีกวิธีหนึ่งก็ต้องไปคั่ว
ค่ะ
อืม
คั่วเสร็จแล้วก็แกะปีกเอามาเก็บไว้ ทำของประดับเครื่องประดับนะครับ
ตัวนี้สีแบบว่าคนละสีกันเลยนะคะ
มันมีสีทองก็มี สีสีเงินสีนั่น
อืม อ๋อมัน เฮ้ย
<laughs>
มันไม่บินออกหนีออกไปเหรอคะ
บินค่ะต้องระวังด้วย
บินครับ ต้องระวังครับเพราะว่าเขาจับเขามาแล้วบินไปเขาก็ไปอีกนะครับเดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะ
เราเดินต่อเดี๋ยวเราเดิน
อ๋อค่ะ
ถ้าตัวแห้งก็มีอปาพิษ
ต่อ นะครับนี่มีเห็ด มีกล้วยนะครับ
ค่ะ น้ำผึ้งก็มี
นี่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 ท่านผู้ชม
อันนี้อะไรคะเนี่ยกินได้ไหมคะ
อันนี้ไม้ก่อไฟไม้ขี้ใต้เราเอาไม้ที่มันตายมันแห้งเถามันมันร่วงแล้วเราก็เอาเศษที่มันเป็นน้ำมันเนื้อน้ำมัน
ค่ะ
ต้น
ในตัวมันของมันนะคะ
ค่ะ
ต้นสน
รากมันอะค่ะ
ต้นสนสามใบ
ต้นที่มันค่ะ
ต้นสนนะคะค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งเนื้อไม้เขาจะเป็น
ฮะ
มี
น้ำผึ้งวะ
เป็นเชื้อ
มันก็ได้
ค่ะ
เวลาเราเอาไปจุด ซึ่งคนอีสานเนี่ยเขาจะ ยังใช้เตาถ่านอยู่
อ
ค่ะ
พอเตาถ่านก็ต้องมีเชื้อไฟ
ืม
เตาถ่านเตาฟืน
ตรงตรงนี้เป็นเชื้อไฟในการก่อไฟ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าในเมืองคงไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้เตาแก๊สนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ถ้าพวกปลาผงปลาเผาที่มันจะต้องใช้ลม
ก็ก็ก็ใช้นี่
ใช้ได้ค่ะ
ถ่านนะก็ใช้อันนี้ได้
ค่ะอันนี้จะเป็นสมุนไพร
แต่แต่แต่ต้อง
เป็น
ด้วย
ระวังแต่ต้องระวังปลาเผาที่เขาเอาไปเผาแก๊ส
สมุนไพร เพราะว่า
ซึ่งเราซึ่งเราไม่รู้
อีสาน
ค่ะอ๋อ
ก็ก็จะทำให้เป็นตัวก่อมะเร็ง นะครับ
อืมมาซื้ออันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นยากระเพาะด้วยนะ บางคนเขาเอาไปแช่น้ำแล้วกินเป็นยาห้าห้าสิบบาทจ้ะ
ถุงเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบบาท
ค่ะ
นี่
มีกลิ่น
อันนี้เป็นมันนก <laughs> มันมันกลิ่น
เหมือนมิ้นท์มิ้นท์ เอ๊ะทำไมมีกลิ่นอ่ะ
กินเนี่ยกินน้ำมันไง
หอม กินน้ำมันน้ำมันของ
กลิ่นน้ำมันหอมเหมือน
ครับ
มันเอง
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆไม้
หอมอ่ะ
เราแช่เป็นยาขับ
ไม้หอมญี่ปุ่น
ใช่ใช่อ๋ออันนี้อะไรคะเนี่ย
ลมได้ค่ะแช่น้ำกิน เป็นมันนกมันเทียน
มันนก
มัน
ค่ะ
ช่วงช่วงช่วงฤดูที่
ช่วงเข้า
ค่ะ
ผมบอกอะ
พรรษาเริ่มเข้าพรรษา
ค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเขาชาวบ้านจะไปขุดมันนกเนี่ย
มา ขุดค่ะ
มันนกเหรอคะ
ครับซึ่งมัน
ค่ะ
อันนี้ทานได้
ทานได้ต้องไปนึ่งไปต้มอีกทีนึง
ต้องต้องเอา ต้องไปนึ่งก่อนแล้วก็ขูด
ค่ะ อันนี้
แล้วก็
รสชาติเป็นยังไงคะ
สดสด
จิ้มน้ำตาล
รสชาติเหมือน
อร่อยค่ะมันจะเป็นมันมันหอมหอมหน่อยหน่อยนึง
เหรอคะเหมือนมัน
ค่ะ
เนี่ย
แก้วไหม เหมือนรสชาติ
ก็ไม่ก็คล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆมันแก้ว
กันแต่ว่าจะ อร่อยกว่าหน่อยนึง
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่คะ
มันเป็นมัดมัดละห้าสิบค่ะสี่สิบอย่างเงี้ยราคาสูงค่ะมี
เดี๋ยวเราเดินต่อไปดูในหลายร้าน
อ๋อค่ะ
สามสิบก็มีแล้วแต่ขนาด
เชิญท่านผู้ชม
อืมค่ะเรียกว่าของป่าที่เก็บได้จากป่าไม่ต้องไปซื้อไปหาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือต้องมีซื้อมาอยู่แต่เป็นมาเสริมเล็กๆน้อยๆส่วนมากก็จะเป็น
นี่มาดูนี่ครับ
ของสดมากกว่า
ค่ะ
กอยครับ
กลอย
กลอยอ๋อ
อันนี้กลอยค่ะ
นี่นี่
กลอยสดกลอยแห้งก็มีเมื่อกี้เอามา
กลอยที่แบบเหมือนหัวมันอัน
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะหัว
โตๆนะคะ
ถูกต้อง
กลมๆ
อ๋อแล้วนี่คือขูดมา
แล้วก็ อันนี้ก็คือ
เขาเอาผานเปลือกออกแล้วฝานเปลือกออกแล้วเขาก็มาหั่นหั่นชิ้นบางๆแล้วมาแช่หมักไว้ก่อน
ทำ ต้องไปนึ่งก่อน ต้องไปหมักแล้วไปนึ่ง
อืมไม่มีกลิ่น
ขั้นตอนในการทำนะคะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วนี่อยู่ที่ภาคกลางนี่ตอนนี้เขาก็
เป็นเป็นทำขนมได้
เอาไปขูดเป็นเส้นเล็กๆแล้วมาใส่ขนมถั่ว
อืม อ๋
จะจะมี
รูป
อ
จะมีกอยด้วย
แบบหนึ่งเราจะตากแห้ง
ค่ะ
แต่ของเรานี่ก็จะมีนึ่ง
ถ้าคนอีสานทานทานอะไรกะยังไงคะนึ่ง
นึ่ง นึ่งให้สุกแล้วใส่น้ำตาลแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่
นึ่ง ค่ะ
อ๋อ
ทำกะทิอ่ะที่กอยค่ะ
นะครับ
รสชาติหวานมัน
ก็
ค่ะ
มันมัน
ก็หวานมัน แล้วก็โดยเฉพาะเป็นอาหารหลักของคนอีสานก็คือ
ค่ะ
ที่ผมได้บอกแล้วว่าชุมชนตรงนี้ชุมชนที่นี่
ค่ะ
เป็นน้องคนเล็กสุด
อืม
ไม่มีนาทำ
อืม
พอไม่มีนาทำเนี่ยก็จะมีข้าวสารที่ได้รับแจกจากผู้แทนที่มาแจก
กินกอย
ค่ะ
บ้างห้ากิโลสิบกิโล
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีกอย
อ
สืมัย
ม
แล้วก็จะมีมัน
แต่ก่อนกินกอย
อืม
ก็กินกอยกินมันแทนข้าว
ค่ะ
อ๋อ
นะครับก็เป็นเป็นอาหารหลักของของคนที่นี่
ฟังดูเหมือนสมัยสงครามโลกเลยนะคะ <laughs> ที่เขากินมันกินกอย
เออก็เออนี่แหละ
ก็สมัยแต่ก่อนต้องต้องกินมันกินกอย
แทนข้าว แต่นี่กลายเป็นว่าอยู่ในประเทศเราเอง
ค่ะ ทำ
ครับ
นะคะอืม
แห้งก็ได้นะคะเขาตากแห้งรอบปี
ครับ เอาต่อมาดูศิลปะหัตถกรรมของของของชาวอีสาน
อ่า ค่ะ โหลโหลนี่อะไรคะเนี่ยโหลโหล
อัน
โหล
เนี่ย
นี้เป็นหน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้
โหลเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโหลโหล
อ่าหน่อไม้
ดอง
อันนี้โหลโหลนี่โหลโหลมา
ดองอ่า
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอัด
นี่โหลโหล
อัดขวด
อันนี้
อันนี้ขวดหน่อไม้ดอง
อันอันอันนี้โหลโหลนี่คือหน่อไม้ดอง
อันนี้เป็น
หน่อไม้ดองอืม
หน่อไม้ดองก็คือหน้านี้หน้าฝน
การถนอมอาหารนะคะวิธีการถนอมอาหาร
ค่ะ
หน้าหน้าฝน
ชนิดหนึ่ง
เราก็จะมีหน่อไม้เยอะ
อืม ค่ะ
กินไม่หมด
ก็ทำ
ก็เอามาสับสับและดอง
อืม
คนที่อยากกินหน่อไม้ดองทั้งปีก็ซื้อกระปุกนี้กลับไปบ้านเลย
โอ้กินได้ทั้งปี
เก็บไปกินได้เลยทั้ง
จะดองตอนไหน
เลย
ปีเลย
จะกินตอนไหนจะแกงตอนไหนก็
ค่ะ
ใช้ได้เลย
งัดออกมาเลย
อย่างนี้โหลหนึ่งเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยเดียวโอ้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ
ค่ะ ยก ยกกระปุกไปเลย
อันนี้คือชาวบ้านทำกันเองดองกันเองค่ะ
ทำกันเองมันเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่ง
อ้าวนี่ท่านด็อกเตอร์ดูนี่
อันนี้เป็นเห็ดแห้งเห็ดขอน
อะไรคะเนี่ย เห็ดเมื่อกี้ป่ะคะ
ไม่ไม่คนละเห็ด
ไม่ใช่คนละแบบ
อ๋อคนละชนิดกัน
คนคนละเห็ด
ค่ะ
อันนี้คือเห็ดขอน
เห็ดขอน
เห็ดเห็ดนี้จะเกิด
หอม
ตาม
ขอนไม้อ๋อ
ท่อนไม้
ขอน
ขอนไม้
ค่ะ
แล้วช่วงเห็ดอ่อนๆเนี่ยเราก็มาแกงได้
อืม
แต่พอมันแก่มาก
ตำซุป
ค่ะ
ๆมันแกงไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องเอามาแช่น้ำ
อืม
แล้วมาบดให้ละเอียด
อันเนี้ยเหรอคะ
เออแล้วก็ไปทำซุป
ค่ะ ต้องต้มก่อนแล้วมาทำ
อ๋อคือเวลาสมมติถ้าเราอยากจะซื้อไปทานเนี่ยเราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็
เออ แช่น้ำแช่น้ำให้
ค่ะ
เอามาบด
บด
ให้ละเอียดแล้ว
มันต้องนึ่งให้สุกก่อน
สับสับสับให้ละเอียด
สับให้ละเอียดแล้วก็ไปต้ม
แล้วทำให้สุกทำให้สุกแล้วก็มา
ค่ะทำให้สุกแล้วก็มาปรุง
ซุป
อ๋อเป็นแบบเหมือนต้มยำอย่างเงี้ยค่ะรสชาติเป็นยังไงคะแบบทำ
มัน
มันก็
แบบซุป
คล้ายๆซุป
ซุป
ใส่ผักอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะใส่หอม
ใส่ใส่เป็นซุปเห็ด
ซุปเห็ดอ๋อ
ซุปหน่อไม้
อ๋อ
ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นไม่ใช่อาหารฝรั่งนะ
ไม่ใช่แบบนะค่ะซุปลาวเลย
คนละซุปคนละซุป
<laughs> คนละแบบ นี่ซุปลาวเลยนะคะอ๋อ
ค่ะเป็นเห็ดขอน มันเลือกขอน
อ้าวเดินไปดูต่อมีน้ำผึ้ง
ค่ะอืมอันนี้ก็มีงาขาย
มีน้ำผึ้ง
ค่ะมีงา
ด้วย อืมอันนี้น้ำผึ้งน้ำผึ้งจากที่นี่เลยป่ะคะ
ครับ
น้ำผึ้งจากธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
อันนี้นี่นี่น้ำผึ้งมา
อืม
มีน้ำผึ้ง
อืม น้ำผึ้งป่าเดือนห้าเดือนหก
อืม
เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วแต่ตามฤดูกาลในช่วง
นะคะ อ๋ออันนี้น้ำผึ้งแท้ป่ะคะ
แท้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่กวนเองหลังบ้าน <laughs> ไม่ใช่เนาะ
ไม่ค่ะไม่มีเพราะว่าริมทางนั้นเขาตรวจทุก
ก็
ค่ะ
ปี
ก็ก็จะมีเวลาเราไปซื้อน้ำผึ้ง ทุกคนก็จะถามว่าน้ำผึ้งแท้ไหม
อืม หอมมาก
ค่ะ
คนขายก็จะบอกว่าแท้
อืม
เราก็พยายามจะต่อนะครับ
อืม
บอกลดได้ไหมลดได้ไหม
ค่ะ
เออขวดหนึ่งเท่าไหร่ลดไม่ได้
มันลดไม่ได้เพราะว่ามันผึ้งมันเป็นของแท้
แม่ค้าก็เลยบอกว่าลดไม่ได้น้ำตาลแพง
<laughs>
<laughs> ที่จริงไม่ใช่ <laughs> ของของแท้จริง
อ๋อ
นะครับลดไม่ได้น้ำตาลแพง
อืม
นะครับก็เป็นน้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งจะดีที่สุดนี่นะครับท่านผู้ชมครับ น้ำผึ้งจะดีที่สุดต้องเป็นน้ำผึ้งเดือนห้า
อืม
ทำไมต้องเดือนห้าเพราะว่าการสร้างรังของผึ้งเนี่ยเขาจะไปเก็บเกสรดอกไม้เนี่ยมาสร้างรังให้เป็นรังผึ้งและมีน้ำผึ้ง เดือนห้าจะเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุด
อืม อ
หลังจากเดือนห้าผ่านไปแล้วนี่ฝนจะตก
ืม อ๋อสีก็จะ
ก็จะเก็บก็จะเก็บไว้นานไม่ได้ ก็จะมีน้ำฝนมามาปะปน
อ๋อ ค่ะ
ก็คือหน้าหน้าฝน
รังผึ้ง ก็จะทำให้น้ำผึ้งเสียง่ายนะครับ
อย่างนี้ขวดเท่าไหร่คะ
กินได้เร็วขวดละสามร้อยค่ะ
ขวดละสามร้อย
แล้วหน้าปัจจุบันในสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามันแล้วแต่ไอช่วงหน้าแล้งหน้าฝน
อ๋อแล้วแต่ช่วงนี้ฝนตกก็เลยสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าช่วงเดือนห้าก็จะสามร้อยอ๋อ
ถ้า ค่ะ หน้าแล้งค่ะจะเข้มข้นกว่า
ค่ะ
คุณภาพก็จะเข้มข้นกว่าจะดีกว่าค่ะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็เรียกว่าสินค้าเป็นของที่นำมาจากเอ่อในป่า
ธรรมชาติออกจาก
ชาวบ้าน
ค่ะจากชุมชนค่ะ
ชาวบ้านป่าชุมชน
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมครับว่า สินค้าที่นำมาจำหน่ายตรงนี้นะครับ ก็เป็น โครงการของ รัฐบาลที่มีกองทุนหมู่บ้าน
ก็จะมีสำนักเก้านะมาสนับสนุน
อืม
แล้วก็แบ่งให้ชาวบ้านยืม
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จาก อุทยานผาแต้มสำนักเก้าเนี่ย
ค่ะมา
อืม
ก็มาช่วยสนับสนุนดูว่าพี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปเก็บ
สนับสนุนช่วยค่ะ
ของป่าที่มีอยู่ในป่าเนี่ย
ค่ะ
เอามาให้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร
พอมีรายได้เสริม
นะครับเพื่อให้มีรายได้เสริม
อืม
ก็จะมีคนที่ไปเก็บ แล้วมาไว้ที่บ้าน
อืม
แม่ค้านี่ก็จะไปซื้อตอนเย็น
อ๋
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้า
อ
ช่วยกัน
ก็จะเอามาขาย
อืม
พวกนั้นก็จะไปหาอีก
สนับสนุน
อ
ค่ะ
เออพวกืนั้นเข้าป่าไปนี่ก็เหมือนกับไปกด
ม
เอ ที เอ็ม ไม่รู้ว่าจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์ถ้าโชคดีกดได้เห็ดโคนเยอะ
<laughs> อ
ก็แล้วแต่
ๆวันนั้น
๋อ
จะฟุก
ก็ได้หลาย
ค่ะ
<laughs> แล้
ร้อย
อ
วจะได้จะ
วั
ืม
ได้
นไหนที่ไปกดได้เห็ดผึ้งมา นิดหน่อยก็ขาดทุน
<laughs> อืม
นะครับบางวันขาดทุนไม่ได้ก็ต้องไปขึ้นต้นไม้เอาฟืนนะทีนี้
ค่ะอ๋อ
เออ บางวันหาอะไรไม่ได้ก็ไปเก็บ แอลมอนด์เมืองไทยลูกกระบอก
ไม่ได้ดูเกาลัดเกาลัดอีสานไม่ได้ดูเนาะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็ก็จะเป็นแบบนี้
จะมีเกาลัดอีสาน
นะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอุบลครับ
อืม
มาที่ อำเภอโขงเจียมครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อมาที่ตำบลนาโพกลาง จะมีตลาดแห่งนี้
แวะ น้ำตกทางเข้าน้ำตกสร้อยสวรรค์ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่พาท่านไปเที่ยวมานะครับแล้วเราก็จะพาท่านไปต่อ
ค่ะ
ที่ช่องเม็กครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปช่องเม็กกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะ ตอนเราเที่ยวอยู่ที่ตลาดนั้นบอกกับคุณผู้ชมว่าจะไปที่ช่องเม็ก
ครับ
นะคะ แต่ว่าขับรถผ่านมานี่นะคะ ต้องบอกบอกว่าตะลึงตึงมากเลยนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดโอท็อปของชาวโขงเจียม
ครับ
ซึ่งได้รางวัล ห้า ดาวด้วยนะคะ ก็เลยขออนุญาตท่านสสบอกว่าขอแวะหน่อย
ครับ
นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ซึ่งซึ่งมีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยรวมกัน
ค่ะ
นะครับช่วง ช่วงรัฐบาลของท่านทักษิณชินวัตรเนี่ย ก็ให้งบประมาณเป็นกองทุนหมู่บ้านมา
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็แบ่งกันทำ
อืม
แล้วเสร็จแล้วกลุ่มนี้ก็ทำพอทำดีแล้วเนี่ย ก็รวมกลุ่มกัน
ค่ะ
กลุ่มก็จะมีเงินสนับสนุนกลุ่มมาให้ด้วย
อืม
ก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จากสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวตอนนี้ได้ห้าดาว
โอ้ค่ะ
นะครับ
แล้วท่าน
ประธานประธาน
ประธาน ท่านประธาน สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ อ่าดิฉันนางวายุรีบุญไทย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาบ้านดันใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ท่านรองประธานนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางกองถินปราสาทศรีรองประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านด่านใหม่ค่ะ
ค่ะ ท่านประธานเห็นว่าเพิ่งเดินทางไปรับรางวัลที่ได้รางวัลอันดับประเทศระดับประเทศเลยรางวัลอะไรนะคะ
ค่ะ รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะคะ สาขาแปรรูป จากปลาค่ะ
อื
ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ม ค่ะ โอ้ ได้รางวัล
เพิ่งไปรับโล่มาเมื่อวานนี้ค่ะ
ระดับประเทศเลยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ระดับประเทศค่ะ
แข่งกันทั่วประเทศนี่ที่โขงเจียมเราได้อันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ เผื่อคุณผู้ชมชมอยู่ทางบ้าน อยากจะแวะเวียนมา
มีอะไรขายบ้าง
อยากจะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ปลานะคะ มีปลาอะไรบ้างคะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ปลาอีตูเนาะ ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าหน้าตาปลาอีตูเป็นยังไงนะคะ
อ่า
ค่ะ อ่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อ่าคือแจ่วบองของเรานี้อันนี้ตัวนี้แหละค่ะ คือที่เราได้ห้าดาวค่ะ
อ๋อ
เราคัดสรรปีห้าสามนะคะห้าสามเราได้อันนี้ห้าดาวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ห้าหกเราได้ปลาส้มค่ะ
ปลาส้ม
ตัวนะคะค่ะอ่าปลาส้มตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราได้สี่ดาวเมื่อปีห้าหกค่ะ เราคัดสรรอันนี้ค่ะ
อ๋อ คือถ้ามา
แล้วปีห้าแปดเราลงทะเบียนไว้แล้ว คือลงทะเบียนส้มไข่ปลานะคะ เราจะคัดสรรปีห้าแปดนะคะ
ส้มไข่ปลา
อ๋อ ส้มไข่ปลาหน้าตาเป็นยังไงคะ
นี่ก็คือเอาไข่ปลามาทำ
ค่ะอ่ะ อันนี้คั้นใหม่ๆนะคะยังคั้นใหม่ๆค่ะ
อ๋อเหมือนปลาส้ม
ครับ
ปลาส้มค่ะ
แต่จริงๆแล้วทำมาจากไข่ปลา
แล้วไข่ไข่ปลา
ค่ะทำจากปลา
ค่ะ
นี่คั้นใหม่ๆยังไม่เป็นครับถ้าเป็นแล้วก็จะ
ยังไม่เปรี้ยวยังไม่เป็นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเปรี้ยวเป็นแล้วจะเป็นสีชมพูค่ะ
อ๋อ
จะออกขึ้นเป็นสีชมพูเต็มกล่องเลยนะคะ
บอกราคาได้ไหมคะ
ค่ะ
อย่างอันนี้เอาปลาส้มก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
ปลาส้มนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ปลาส้มปลาอีตู่นี่หนึ่งร้อยบาท โอ้ก็ไม่แพง
ค่ะค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
ไม่แพงค่ะ
ส้มไข่ปลาเท่าไหร่ครับ
ไข่ปลา
ไข่ปลาก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ล่ะคะปลากรอบ อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้จะเป็นปลาปลาแก้ว
ปลาแก้ว
ปลาแก้ว
จากเขื่อนสิรินธรนะคะ ค่ะเป็นเครือข่ายเรานะคะเครือข่ายเรา
อ๋อ อันนี้มาจากเขื่อนเครือข่ายนะคะ อ๋อ
อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะแจ่วบองเรานะคะ
หมายถึงสามกระปุกนี้หนึ่งร้อยอ๋อ
ค่ะ อ่าสามกระปุกนี้หนึ่งร้อยแจ่วบองอันนี้เรา คั่วเรียบร้อยนะคะคั่วสุกนะคะ
จากอะไรทำจากอะไรบ้าง
ค่ะ
สมุนไพร
อ่าสมุนไพรมีข่าหอมกระเทียมนะคะ
อืม
ค่ะปลาปลาร้าปลาร้าต้องทำจากปลาอีตูอย่างเดียวนะคะ
อืมอันนี้ด้วยไหมคะเนี่ยปลาร้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะอันนั้นปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ
อันนี้ปลาร้าต้มสุกแล้ว อันนี้ก็ปลาอีตู่เหมือนกันค่ะอันนี้ได้รางวัลกับเขาด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะน้ำปลาร้าค่ะ ไม่ยังไม่ได้คัดสรรค่ะ
ยังไม่ได้คัดสรรนะคะเรื่องนี้เท่าไหร่คะเนี่ยแพ็คหนึ่งหกขวดเนี่ย
ค่ะ ขวดละยี่สิบบาทแพ็คละหนึ่งร้อยบาท
ขวดละยี่สิบบาท อ๋อ ถ้าถ้าซื้อเป็นรายขวดยี่สิบบาทนะคะ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าซื้อยกยกครึ่งโหลนี่หนึ่งร้อยนะคะก็จะได้กำไรหนึ่งขวด
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้ก็เป็นปลาจากเขื่อนสิรินธรเหมือนกันใช่ไหม
อืม ค่ะ ปลาอะไรคะอันนี้ปลาอะไร
ค่ะค่ะอันนี้ก็ของเขื่อนสิรินธรนะคะอันนี้เครือข่ายเรานะคะเพราะว่าเรากลุ่มคลัสเตอร์กันนะคะของอุตสาหกรรมภาคเจ็ดค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม อย่างนี้เท่ากับว่าชาวบ้านรวมกลุ่มกันใช่ไหมคะ แล้วก็มาเหมือนร่วมกันทำแล้วก็มาขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ชุดหนึ่งก็จะหาปลาในน้ำโขง
ค่ะ
ค่ะ
พอได้ปลาก็จะเอาปลามารวมกัน
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็จะไปช่วยซื้อปลา
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเราก็เอาปลามาทำส้มปลามาทำ ผลิตภัณฑ์จากปลาเนี่ยนะครับมาทำ
ค่ะเป็นต้องเป็นสมาชิกไหมคะ ถึงจะเข้าเป็นอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
เป็นเป็นสมาชิกครับ
เป็นสมาชิกค่ะ
ต้อง อ๋อ แล้วมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
อ่าขณะนี้ของเราก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดคนค่ะ
สิบเอ็ดคน
แต่ว่าเราก็จะมีแรงงานรายวันด้วยเผื่อออเดอร์มามากเราก็แรงวันก็แรงงานเราก็อยู่ในชุมชนเรานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วันละสามร้อยบาท
โอ้ให้สามร้อยเลย
ค่ะ ให้สามร้อยเลยค่ะ
นะคะ แล้วใครที่มาเป็นสมาชิกนี่ต้องลงเงินด้วยไหมคะ
ค่ะ อ่าครั้งแรกเราก็ลงหุ้นกันแล้วนะคะลงหุ้น
หุ้นเท่าไหร่คะ
คนละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียวอ๋อ
ค่ะร้อยเดียว
ร้อยเดียวเท่านั้นเอง
ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็โดยการสนับสนุนของท่านสสนะคะ
ค่ะ
ปี
ท่านสสลงหุ้นด้วยไหมคะเนี่ย
เรา ไม่ได้ลงหุ้นค่ะแต่ท่านก็มาดูแลนะคะ
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเราก็กู้เงินตัวนี้มาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอน
อ๋อ
ค่ะ
นี้ขายขายได้
ค่ะ
วันละ
อ่าถ้าหน้าเทศกาลก็ได้ประมาณวันละ สามถึงห้าหมื่นนะคะ
โอ้โห
อ่าถ้าไม่ใช่วันเทศกาลก็ประมาณไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะคนจะมาเที่ยวบ้านเราเยอะนะคะและช่วง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กันยายนนี้จะเป็นช่วงมุทิตาจิตของพวกข้าราชการเกษียณนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาในชุมชนโขงเจียมเราเยอะ
ถือว่าเป็นของฝากได้เลยอันนี้คือเรามีหน้าร้านเฉพาะที่นี่หรือว่าส่งไปขายที่กรุงเทพด้วยอะคะ
แล้วก็ได้ขายนะคะ ใช่ค่ะใช่ อ่าที่กรุงเทพเราจะออกร้านเวลา
โอท็อปอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
โอท็อปนะคะ
ที่เมืองทองอืมเวลาไปเมืองทองทีนี้ต้องขนไปเยอะเลยสิคะเนี่ยโอ้
เมืองทองค่ะค่ะไปได้ ค่ะ ค่ะ ถ้าสามดาวก็เข้าเมืองทองได้นะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้เราได้ห้าดาวแล้วนะคะและท่านก็เชิญเราไปขายที่ เขมรเรายังไม่ตอบรับนะคะ <laughs> ยังยังไม่กล้าตัดสินใจต้อง
อ๋อ เริ่มจะไปนานาชาติแล้วนะคะ
ค่ะจะไปนานาชาติแล้วค่ะ
อย่างคุณผู้ชมเกิดชมอยู่อยากจะลองแจ่วบองแบบได้หลายดาวห้าดาวนี้สมมติจะสั่งซื้อนี่ทำยังไงอะคะ ส่งทางไปรษณีย์ไหมคะ
ส่งค่ะส่งรถทัวร์บ้างไปรษณีย์บ้างได้
อ๋อ แล้วแล้วขายในราคาที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้านั้นต้องบวกค่าจัดส่งด้วยไหมคะ
จัดส่งก็ควรซื้อจ่ายเอง
อ๋อ คือไปเก็บเงินปลายทางอ๋อเก็บเงินปลายทาง
ค่ะเก็บเงินปลายทาง ค่ะค่ะ
วิธีง่ายที่สุด
ค่ะ
เพราะที่โขงเจียมมีรถทัวร์เชิดชัยทัวร์
ค่ะ
อ๋อ
นะครับพอสั่งปุ๊บกลุ่มก็จะบรรจุกล่อง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นรถทัวร์ให้เลย
ค่ะ
ค่ะ
โอนเงินเข้าบัญชีกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มก็จะส่งให้พรุ่งนี้ไปรับรถเบอร์อะไรที่หมอชิดเลย
อ๋อ ก็ง่ายๆเลย
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพอเราเวลาจัดส่งเนี่ยค่ะ จะต้องแบ่งแผนกกันไหมคะ แผนกไหนเป็นแผนกรับของ แผนกไหนเป็นแผนกเอ่อบรรจุ แผนกไหนเป็นแผนกปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนปรุง
อ่า กลุ่มกลุ่มกลุ่มเราจะมีเราจะแบ่งหน้าที่กันนะคะ
ค่ะ
อ่าดิฉันประธานรองประธานฝ่ายผลิตฝ่ายตลาดเขาจะแบ่งหน้าที่กันนะคะ
อ๋อ
เลขาเฮรัญยิกเรามีพร้อมนะคะ
ค่ะ อ๋อ ฝ่ายการตลาดนี่ก็ต้องลงไปหาตลาดที่กรุงเทพด้วยไหมคะ
ค่ำ ค่ำมาช่วงเราจะขายในชุมชนเราก่อนนะคะ
อ๋อ
พอเย็นมาเราก็จะ ตามไปดูรีสอร์ทไหนมีทัวร์เข้าบ้างเราก็ตามตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวเหนียวเลยนะคะ
อ๋อโหเก่งเนาะอ๋อ ค่ะ
ทำของให้ชิมเลยไม่อร่อยไม่ต้องซื้ออร่อยค่อยซื้อ
อ๋อ อ๋อ
วิ
ค่ะ
นี่
วิธีการตลาด
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะสื่อสารกับโรงแรม
ค่ะ
ค่ะ
ที่โขงเจียมว่าวันนี้มีทัวร์ที่ไหนเข้ามาพักบ้าง
ค่ะ
มีกี่ห้อง
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะนึ่งข้าวเหนียวพร้อมแจ่วบอง
อ
ค่ะ
ไปให้ชิมที่โรงแรมเลย
ื ม
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
อร่อยแล้วซื้อเลยถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
อ๋อ อ่า ไม่อร่อยนี่ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
ไม่
เลย
ไม่ต้อง
ต้องจ่าย
นะ
จ่ายไม่ต้อง
ก็จะ
แต่ส่วน
ซื้อ
มีส้มปลาไปให้ชิมกับข้าวเหนียวเช้าเช้า
โอ
เสร็จแล้วก็กินแล้วก็ต้องซื้อแล้วเพราะอร่อยมาก
้ อืม ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมเดี๋ยวติดต่อนะคะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะ โทรติดต่อได้เลย แล้วเดี๋ยวท่านประธานส่งให้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ และเราก็มีข่าวดีอีกอย่างนะคะ
ค่ะ
อ่าเมื่อเราได้ไปรับรางวัลรองชนะเลิศแล้วนะคะ อ่าทางกรมประมงก็คัดเลือกไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
โอ
กลุ่มเราโชคดี้
ค่ะ
เดินทางมาที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก สองทุ่มนะคะ
ยี่สิบหกที่จะ
ขึ้นเครื่อง
ไปกี่คนไปกี่คนไปกี่คน
ถึงนี้
ทั้งหมด <laughs> กลุ่มนี้ไปแค่ประธานคนเดียวค่ะ
โอ้
คือทั้งหมดเขาเขาเอาไปหกสิบคนทั่วประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แปรรูปสิบห้ากลุ่มนะคะ
ค่ะ
เราหนึ่งในสิบห้า ค่ะ
ให้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนี่หมายถึงว่าให้เราไปเจาะตลาดที่ที่ญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ค่ะ
หรือว่ายังไง
ก็ยังไม่ทราบว่าจะไปในลักษณะรู้แต่ว่าทางทางภาครัฐบาลเนาะทางราชการพาเราไป
ค่ะทางกรมประมงเนี่ยเหรอคะอ๋อค่ะ
ค่ะ กรมประมงพาเราไป
คงคงคงพาไปดูวิธีการที่เราจะประกอบอาหาร
ค่ะ อื
นะครับเพราะเพราะหลายๆคนนี่ผมอยากฝากท่านผู้ชมครับว่า
ม ค่ะ
เราอยากกินปลาสด แต่หลายคนนี่ไม่เข้าใจคำว่าปลาสดคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งผมไป ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วนี่นะครับปลาสดคือปลาที่จับขึ้นมาแล้วเขาฆ่าให้ตายแล้วฟิตเลย
ค่ะ
แต่บ้านเราปลาสดคือปลาที่ยังไม่ตาย แต่พอเราจับปลาสดมาได้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะมาใส่ในคุ
อ๋อ
ในคุหรือในกล่องหรือใน
ค่ะ
ภาชนะที่ใส่ไว้เนี่ยแต่ปลาเนี่ยเขาจะดิ้นอยู่ทั้งวันเลย จะทำให้เนื้อปลานี่เละ
อืม อ๋อ
ถึงจะสดแบบที่ไม่ตายเนี่ย
ค่ะ
เอาไปประกอบอาหารก็ไม่อร่อย แต่ปลาสดที่ญี่ปุ่นนี่เขาพอจับขึ้นจากทะเลปุ๊บเขาจะฆ่าแล้วฟิตน้ำแข็งเลยนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากฝากท่านผู้ชมเขาว่าเวลาได้ปลามาตัวใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
สามีซื้อกลับไปฝาก
อืม
หรือภรรยาได้ปลาตัวใหญ่ๆมา สี่ห้า กิโลเรากินไม่หมด
ค่ะ
ครอบครัวเรามี สามสี่ คนเนี่ย เราก็ต้องมาหั่นครับ หั่นเป็นชิ้นๆ
อืม
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก หรือใส่ทัพเปอร์แวร์ใส่เรียงไว้ในตู้เย็น
ค่ะ
วันนี้เราจะแกงเราก็ออกมา
อืม
วันนี้เราจะทอดเราก็ออกืมา
อ
วันนี้เราจะลาบค่อยๆเอาออกมาแต่หลายคนนี่ยัดเข้าไปทั้งตัว
ม ค่ะ อ๋อ
พอจะกินยกออกมาทีนึง
อืม
ให้น้ำแข็งละลาย ความหวานความอร่อยของปลาก็ละลายไปกับน้ำแข็งหมดแล้ว
โอ้เทคนิคเลยเนาะ
นะครับ เทคนิคเทคนิคครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำอาหารให้อร่อย
เละหมดเลย
โดยเฉพาะยิ่งเป็นปลาสดก็ควรจะหั่นแบ่งไว้เลยว่าเราอยากจะทำเท่าไหร่นะคะโอ้โห
ค่ะ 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 ค่ะ
แบบสุดยอดเลยได้เคล็ดลับวิธีการทานอาหารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมแวะเวียนมาที่โขงเจียมอย่าลืมแวะเวียนมารับประทานนะคะ เรียกว่าเป็นสินค้าที่ทำมาจากปลาแปรรูปได้รางวัลระดับ สี่ ดาวระดับ ห้า ดาว ซึ่งก็มีรางวัลการันตีนะคะ
อันนี้โล่
จากกรมประมง ซึ่งไปรับมาเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
แล้ว
รับมา
ฝากเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดเก้า เก้าห้าหกสอง นะคะ อันนี้คือเบอร์ประธานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์กลุ่มเราก็ ศูนย์สี่ห้า สามห้าหนึ่ง หนึ่งห้าแปด ค่ะ
อืม เจรจา
ติดต่อได้ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม
ค่ะ
ค่ะ
เอาอีก เอาอีกที เอาอีกที
อ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดเก้า เก้าห้าหกสอง ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สี่ห้า สามห้าหนึ่ง หนึ่งห้าแปด ค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าโทรมา เพราะว่าดูรายการเล่าสู่กันฟังนี่ต้องลดพิเศษให้นะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแหมวันนี้
อ้าวแล้ว
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะคะก็
เลยนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้เราคุยกับคุณผู้ชมไว้ตอนต้นบอกว่าเราจะแวะเวียนต่อ แต่ว่าดูจากเวลาแล้วเนี่ยสงสัยวันนี้คงจะไม่ไปไม่ได้แล้วเทปนี้ไม่ได้นะคะ งั้นก็ขออนุญาตเดี๋ยวให้ท่านสสพาเราไปอีก แต่คงต้องเป็นเทปหน้าเป็นครั้งต่อไปนะคะ
ครับ ครับผม
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะ
<laughs>
ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วจริงๆนะคะ คงต้องจากลาไปแล้ว อย่าลืมพบกับเล่าสู่กันฟังได้ใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ